ดูดวงชาวราศีสิงห์นะครับผมพ้นวันที่ ยี่สิบ เมษายน นะครับผมเลิกคุยทั้งอำเภอนะครับผมดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับผมก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำ นะครับเหรียญปางสะดุ้งมารปางปราบมารครับผมนะครับแก้เคราะห์กรรมนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับเหรียญแก้เคราะห์กรรมครับผมพกติดตัวไว้วางไว้เฉยๆไม่ได้ครับผมไปวางไว้ที่บ้านเฉยๆไม่ได้ครับผมให้พกติดตัวไว้ปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งชั่วร้ายเข้ามาเข้ามาก้ำกายไม่ได้ครับผมพอก้ำกายไม่ได้ดวงชะตาก็เปิดครับผมแต่สิ่งเหล่านี้ที่หมอดูทำกันบ่อยก็คือนะครับผมการถวายพระทองเหลืองห้า ห้านิ้ว ปางสะดุ้งนานห้านิ้วพระไตรจีวรสังฆทานแก่พระสงฆ์แล้วก็บอกให้ลูกดวงเอาไปถวายให้คุณเอาไปถวายนะจ๊ะ อ้าวคุณไปถวายถวายเสร็จแล้วอธิษฐานจิตแล้วพบเหรียญปางสะดุ้งมารพบติดตัวไว้เพื่อสิ่งชั่วร้ายสิ่งต่างๆอ่ะได้ต่อรองกับเขาแล้วครับว่าเขาจะรับสังฆทานนั้นให้เขาไปแล้วถ้าเขาจะรับหรือไม่รับขึ้นอยู่กับบุญกุศลวาสนาการอธิษฐานจิตของท่าน นะผมเพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยมันไม่ศรัทธาก็ไม่ศรัทธาเราต้องศรัทธาพระสงฆ์องค์เจ้าวางไว้ที่หัวเราศรัทธาพระมาก นะผมพอเสร็จปุ๊บนะผม นะผมสิ่งเหล่านี้เขาก็รับไปก็เหมือนกับมีคนมาฆ่าพ่อฆ่าแม่ท่านในชาติที่แล้วเหมือนตุนะผมแล้วท่านก็ทำไงแค้นมันมากใช่ไหม ครับแค้นมากมันฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าแต่ว่าอยู่ดีๆมันหยิบเงินมาให้เอาไปร้อยล้าน ร้อยล้านเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอร้อยล้านแล้วจบกัน เราก็จะรับเงินมาใช่ไหม เออร้อยล้านเลยนะไม่รับเหรอ รับมาร้อยล้านผมจบกันเออมันชาติที่แล้วมันจบกันไปแล้วโอเคเอาเงินมันมาไม่อยากเห็นหน้ามันแล้วชาติที่แล้ว หยิบเงินไปเที่ยวรอบโลกไปซื้อทองไปซื้อบ้านซื้อรถเฟอร์รารี่ขับโอ้โหมันนะทีเนี้ยเอาผมเปิดฮาเลม <laughs> แล้วผมยิ่งใหญ่เลยทีเนี้ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ นะผมมันเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมถ้าเราต่อรองกับเขานะครับแล้วเหมือนกับตัวท่านลองถึงคิดถึงใจท่านเนี่ย ท่านรับมานะครับผมท่านจะอยากมองหน้าคนที่ทำไว้ไม่อยากทำแล้วเขาอยากเขาก็ไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ไปดวงชะตาของท่านก็เปิด นะผมนี่เป็นความเชื่อนะผมเพราะฉะนั้นแก้สิ่งเหล่านี้เขาก็เรียกว่าแก้กรรมแต่เรียกว่าแก้กรรมได้ไหม มันก็แก้ไม่ได้มันก็ยังอยู่เดี๋ยวก็ต้องมีคนใหม่มาแทนตัวใหม่มาแทนเพราะฉะนั้นหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตาดูดวงต่อเราบอกอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาชาวราศีสิงห์เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้ต้องเด็ดขาด จะทำต้องทำตั้งใจ อย่าไปล้อเล่นนะผมทำจริงๆ ท่านจะถวายพระปางสะดุ้งมารท่านมันจะโลเลยโอ้สี่พันเลยนะอาจารย์ ไปซื้อเสาชิงช้าสามพันเลยโอ้โหห้านิ้วเลยนะอาจารย์ผมไปซื้อแถวข้างนอกก็สี่พันห้าโอ้โหบวกเพิ่มอีก ผมจะทำต้องทำอ่ะครับผมก็จะตั้งใจทำแล้วก็ทำเลยแล้วกัน ครับผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นความเชื่อแต่ว่าความเชื่อไม่ได้เราเป็นชาวพุทธ ครับผมเราถวายกันเป็นประจำอยู่แล้วหลวงปู่ฤาษีดำท่านก็บอกแล้วว่าถวายสามศอกขึ้นไปอ่ะ ผมแก้กรรมทั้งหมด ครับผมนับศอกสามศอกใหญ่ๆนะ ครับองค์ใหญ่ นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะครับบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่นะครับจะทำมันจะปิดกั้นนะไม่ให้ทำด้วยนะบอกไว้ก่อนครับผมปัญหาต่างๆท่านอาจจะตกตำแหน่งในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นโดนทุกสิ่งทุกอย่างทำมาเขาเรียกว่าเข้ามาประเดประดัง นะเข้ามาประเดประดังกว่าจะได้สำเร็จนะผมบางคนเคยเจอไหม นะผมขับไปไหว้จะไปไหว้พระฝนตกเลยไม่ให้ไป นะผมเพราะว่ากลัวมันเข้าไปลอดใต้โบสถ์ไม่ให้มันไปฝนตกดักเลยนะผมรถจอดเอาไว้รถติดเอาไว้ปิดทาง นะผมฟ้าผ่าฟ้าร้องโอ้โหถึงขั้นนั้นเลยเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของแต่ละคนถ้าเจอปัญหาต่างๆต้องตั้งตั้งสติให้มั่นดำรงตนดำรงตนให้มั่น ครับผมหายใจเข้าพุทโธพุทโธอดทนไปเรื่อยๆฝืนไปให้ไปให้ได้ไปให้ถึงจุดหมายนะครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งนั่นตกตำแหน่ง Moon The Moon จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมย้ำก่อนหมอซันดูพลังบวกนะจ๊ะไม่ The Moon ปวดหัวไม่เอานะ The Moon นะผมจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมันมีพลังบางอย่างอยู่ใน The Moon นะผมเกี่ยวกับดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้น sex appeal พลังดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามานะครับดึงดูดเพศตรงข้ามดึงดูดเข้ามานะครับใช้ให้เป็นนะผมเพราะว่าเราเป็นไอ้หัวดำยังมีกิเลสอีกเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามาเพื่อมาแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตาเพศตรงข้ามต้องมาสนับสนุนฉันนะผมตะกรุดเก้านางนอน คุ้มครองดึงดูดเข้ามา นะครับกลายเป็นขุนแผนนะกลายเป็นขุนแผนนะครับขุนแผนมีเมียหลายคนนะ ครับผมไม่ตกนรกด้วยนะนะครับขุนแผนไม่ตกนรกด้วยนะนะครับผมนะครับไปลองไปฟังในคลิปหลวงปู่นะขุนแผนไม่ตกนรกนะนะครับแต่ว่าคนแรกต้องอนุญาตก่อนนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ผิดกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาเราไม่ได้ผิดนะครับผมแต่ว่าคนแรกตกลงกันไว้เหมือนกับ อ่า เหมือนกับคนเจ้าสัวสมัยโบราณใช่ไหมมีเมียหลายคน มีหนึ่งสองสามแต่ว่าต้องเลี้ยงเขาให้ดีนะทุกคน <laughs> เลี้ยงไม่ดีนี่ตกนรกเหมือนกันนะครับผมมันตกตำแหน่งนะครับผม เพราะฉะนั้นในโชคชะตาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม The Moon หมอซันเปรียบเสมือน The Moon เฉยๆนะมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม คุมให้อยู่นะครับ เปรียบเสมือนเพศตรงข้ามเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะ ท่านคุมไหวไหมล่ะลองเอาสามีสิบคน สามีไม่ได้นะ เคยได้ยินแต่ภรรยาสิบคนไม่เคยได้ยินสามีสิบคน เพราะฉะนั้นภรรยาสิบคนนะผมเลี้ยงไหวเหรอแน่ใจเหรอทุกคนตกลงปรงใจพร้อมกันนะนะต้องอยู่ด้วยกันได้นะ นะผมต้องเซ็นสัญญาก่อนนะว่าข้าพเจ้าเป็นหนึ่งข้าพเจ้าเป็นสองข้าพเจ้าเป็นสามเพราะฉะนั้น The Moon จันเสน่ห์มนเสน่ห์จันซ้อนจันมหาเสน่ห์ตะกรุดเก้านางนอนเกิดขึ้นในดวงชะตานะผมเพราะฉะนั้นมีมีภรรยาเก้าคนเป็นเรื่องเลยนะมนเสน่ห์ของท่านเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้จัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็น โลกนี้มันโหดร้าย นะครับ The Lover ขึ้นมาเลย The Lover โสดจะได้มีแฟนมีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เลยโดนมีดดาบล้อมรอบเอาไว้เลยนี่คือเรื่องจริงนะผมยิ่งบุญมากยิ่งโดนอุปสรรคมากนะครับท่านบุญเล็กนะผมท่านอุปสรรคก็เล็กนิดเดียวแต่ท่านมองมันเป็นเรื่องใหญ่ไง นะผมยิ่งบุญมากท่านรวยเป็นร้อยล้านเนี่ยอุปสรรคของท่านก็เป็นร้อยล้าน นะผมท่านอุปสรรคของท่านอ่ะสิบล้านท่านอุปสรรคของท่านก็สิบล้าน ครับถ้าอุปสรรคของท่านห้าบาทนะครับอุปสรรคก็ห้าบาทแล้วบางคนไปทะเลาะกันเรื่องห้าบาท ก็อุปสรรคมันเล็กนิดเดียวแต่มองเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาอุปสรรคของท่านเท่าไหร่ครับคอมเมนต์บอกหมอซัน ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลนะครับเราจะตีฝ่าวงล้อมออกไปนะครับบางระจันตีออกไปนะครับผมนะครับผมคนไทยเป็นกำลังใจนะครับล้อมรอบนะครับโดนตีออกไปตีฝ่าออกไปให้ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะครับด้วยบุญกุศลวาสนานะครับผมนะครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีแล้วชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเป็นกำลังใจให้หมอซันนะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ